ว้าว นี่คือผลไม้นะฮะ ลูกอะไรวะ ใครรู้จักหรือเปล่า ก็กินได้นะ เคยเห็นก็กินกันหอมหวานอ่ะ มันหอมหวานมากเลยนะลูกอันนี้ มันคือลูกอะไรวะ ต้องลูกแดงๆนะครับ ที่กินได้ แบบไหนเนาะ เดี๋ยวหาก่อนลูกแดง มันอยู่ไหนนะ นี่ไง ลูกแดงๆ เออ เนี่ยครับ กินได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองกินดูนะครับ นี่ครับ ลูกนี้นะ มันหวานครับ มันหวานแล้วก็หอมในปาก มันรู้สึกเหมือนหอมๆนะครับ หวานๆ หอมๆ มันได้กลิ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันรู้สึกไง ความรู้สึกมันหวานหอม มันอร่อยกลมกล่อมมากเลย ลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้บอกหน่อยครับ ลูกอะไร เนี่ยครับ